สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่จังหวัด NakhonRatchasima นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเอ่อพื้นที่ใกล้ๆแบบบริเวณลานย่าโมนะครับ ก็ตอนนี้คืออยู่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ก็เดี๋ยวซันจะพาเดินดูต้นเทียนนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะมีการประกาศรางวัลไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าจะเอ่อ เดินขบวน วันนี้เลยหรือว่าจะเดินพรุ่งนี้ <laughs> นี่แต่ว่าตอนนี้คือเขามีแบบว่าไม่มีข้อมูลแล้ววัดใหม่สระปทุมนะครับอำเภอโชคชัยจังหวัด NakhonRatchasima นะครับได้รางวัลที่หนึ่งประเภทต้นเทียน เอ่อแล้วก็รางวัลที่หนึ่ง แปดหมื่นห้าพันบาท พร้อมถ้วยนะครับ วัดใหม่สระปทุมอ่ะเดี๋ยวลองเดินเดินดูบรรยากาศด้านข้างกันนะว่าแบบเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ โอ้โหเนี่ยสวยอยู่นะ อ๋อเขาทำแบบ
ด้านหลังพญากินนรที่ประดิษฐ์อยู่นี้ท่านจะเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้ ต้นเทียนของวัดใหม่สระประทุมนะฮะ นี่
ทรงตรัสทัก
อุ้ยไม่ใช่ว่าเขา
ณ ปาวาระเจดีย์แห่งเมืองเวสารี
ไม่ใช่ว่าอีกแป๊บนึงเขาก็จะ เอ่อเดินขบวนกันหรือว่ายังไงไม่รู้นะ
ซึ่งได้มีพญาวัสวดีมารหรือพญามารได้มาเข้าเฝ้ากราบทูลขอ
ขอเดี๋ยว
ต่อพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธองค์ได้สำเร็จพระอรหันต์ได้เผยแพร่พระ
ขอเดิน เดินดูบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะ
ศาสนา
อุ้ยดูแบบต้นเทียนสิ
ที่แผ่นสิบแผ่นแล้วเป็นเวลาสมควรขอให้พระองค์ทรง
สวยมาก มันก็จะมีแบบว่า
เสด็จเข้าสู่นิพพานเถิด
เป็นคล้ายๆแบบ แปะลายแปะพิมพ์เนาะ
ต้นนี้คือเรื่องราวของขบวนเทียนวัดนอกคอกไทย
เหมือนแบบทำเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอามาแปะ เนี่ยเรามาดูตรงเทียน
เทียนรองต้นหน้าท่านจะเห็นช้างสาม
นี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบเป็นพิมพ์มาเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ใช้ตะปูเข็มนะครับนี่ตะปูเข็มก็คือ
หรือช้างสามช้าง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
จับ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 เข้าไป มีดอกดอกสีขาวสวยงาม
ซึ่งมี
โอ้ยหงส์เหรอ
ผู้บารมีทั้งหมด
feel เรือสุพรรณหงส์
ส่วนช้างกลาง
นี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
นามเดิมว่า
ด้านหน้าก็จะมีเอ่อเป็นม้านะครับ
เมื่อเข้าสู่การตรวจชดชนะช้าง
เลยมีต้นเทียนมีพญาครุฑ
สมโภชช้างแล้วจะตั้งเป็นพระนามให้สอดคล้องกับพระนามพ่อหลวงรอเก้า
อะไรอย่างเงี้ยต่างๆโอ้สวยมากของวัดใหม่สระปทุมนะครับ อันนี้ประเภทประเภทต้นเทียนนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งมีความว่าอดุลยเดชซึ่งเป็นพระนามของพ่อหลวงรอเก้า
อ๋อ แล้วก็มาเดินดูบรรยากาศกัน
ผู้บารมีของพระองค์ท่าน
เดี๋ยวก็จะมาแบบถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศอ่ะอันนี้คือ
ก็มีนามว่าพญาเสวตอดุลยเดชธานะ
ประเภท ชนะรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ภูมิพลนวนาถบารมีพุทธยจักรี
ของวัดใหม่สระปทุม สวยมาก เดี๋ยวเราค่อยพามาถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่ง <laughs> อ่า
บรมธรรมราชนวิจิตรวงศ์ พระมงคลลักษณะเทพราชา
ไป ลองลองไปดู ต้นถัดไปนะครับ
สยามว
อันนี้ก็จะเป็น
ราชประสิทธิ์รัตนกุชรนิมิตวิญญาธิกา
เขาน่าจะ เขาน่าจะ หรือว่าเขาแห่กันไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
นี่คือช้างเผือกต้นผู้บารมีของพ่อหลวงรอเก้า
อ๋อวัดโบสถ์นะครับ อันนี้เป็นของวัดโบสถ์คงคารอมนะครับ
ที่มีนามเดิมว่าพลายแก้ว
วัดโบสถ์คงคารอม
เมื่อเข้าสู่พิธีสมโภช
อ๋ออำเภอโชคชัยประเภทกอนะครับ
ก็จะตั้งชื่อให้ใหม่มีชื่อยาวถึงสามบรรทัด
โอ้ สวยงาม
เรา
คือเขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะ
นี่นะครับ แล้วก็มี
อุ้ยสวยเนาะ
ช้างเผือกต้น
นี่
ผู้บารมีเป็นช้างเพศเมียเช่นพระวิมลกิรินีพระเทพรัตนกิรินีนี่มีชื่ออย่างนี้ทั้งหมดสิบช้าง
อ่า เป๊ะมากเป๊ะมาก สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาทำเหมือนมากเลย ต้นเทียน
พญาเสวตก็จะยืน
เราก็จะต้องมีการแบบพรมน้ำไว้ตลอดนะทุกคนเพราะว่าเทียนมันจะละลายนะครับ
อยู่ตรงที่พระราชวัง
เวลาตอนนั้นน่ะ <laughs> เคยแบบว่าเอ่ออยู่แถวหมู่บ้านก็คือทำไป
พัน
ทำไปแบบ
ห้าร้อยสามสิบ
ประกวดอำเภอก็มีแบบ
ช้างต้นช้างนี้ได้ล้มลงแล้วนะครับเพราะมีอายุมากแล้วนะครับ
มันต้องฉีดอย่างเงี้ยอู้สวยมาก อู้ สวย
สำหรับช้างที่
เนี่ย สวยมากเลยทุกคนคือแบบว่าเป็นต้นเทียนเนี่ย
เป็นเพศเมียพระยาวิมลกรินีพระเทพพัฒนกิรินีก็จะ
หนึ่งหนึ่งเขาน่าจะ
ไปยืน อยู่ที่
เอาตอนนี้น่าจะยังไม่ได้แบบนั้นหรอกก็คือเหมือนแบบต้นเทียนต้องมารวมกันจากแต่ละอำเภอก่อนนะครับ
นครพนมนะครับ ที่หลงช้างที่นู่นนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นของอำเภอโชคชัยประเภทกอนะครับ
อันนี้ไปเทียนต้นหน้าเทียนรองต้นหน้าซึ่งแกะสลักลวดลายตอนที่
สวยดี อุ้ยต้น อันนู้นก็สวยเนาะอันนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ เป็นกรรมการนี่ก็คือยากอยู่นะทุกคนเพราะว่า
พระพุทธองค์ได้กล่าวต่อพญามารว่า
<laughs> คือยากอยู่นะเพราะว่าเราต้องมาแบบ
มารผู้มีบาปเจ้าจงมีความขวนขวายน้อยเถิด
ให้คะแนนแล้วก็ ต้องมาแบบว่าประกาศผลรางวัลอะไรเงี้ยเนาะ
ข้าพระองค์จะปรินิพพานในอีกสามเดือนข้างหน้า
นี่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 โอ้โหตรงนี้สวยมาก
นี้ก็คือเป็นเรื่องเทียนของต้นแรกต้นหน้า
สุดยอด
ต้นเอกคือต้นจกชัย มาถ่ายรูปมาเซลฟี่อยู่ในขณะนี้
ไปตอนนี้คือเราก็เอ่อเดินถ่ายรูปต่างๆของวัดบทคงคาล้อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดู
ทุกท่านยังจะได้ รับ เครื่องดื่มชูกำลัง
ต้นที่สามนะครับหรือว่าเป็นของอำเภอถัดไปนะครับ
อาชูล่านะครับเครื่องดื่มผสมคาเฟอีน อันนี้
อันนี้จะเป็นของวัด
โกมิโกะมาจ่ายเองเลยนะครับโกมิโกะมาบริการให้ท่านชิมเองนะยาชูกำลังนะครับเครื่องดื่มชูกำลัง
วัดนอกนะครับ วัดนอกวัดนอก <laughs> ดังนิดนึงนะทุกคน หลวงพ่อใหญ่วัดนอกนะครับ
มารับได้เลยนะครับ
นี่นี่นี่
มารับได้เลยที่ขบวนเทียนวัดนอกโชคชัยอาเซียใหญ่ช่างภาพ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าเขาอะ
ท่านใดนอกจากจะเอากล้องส่วนตัวเซลฟี่แล้วจะถ่ายรูปใหญ่เชิญได้เลยนะครับมีช่างประจำนะครับ
เขาเคยได้แบบประเภทต้นเทียนเงี้ยเหรอ เอ้ยรางวัลที่ อ่า
แผ่นละไม่กี่ตังค์นะครับแผ่นละไม่กี่ตังค์เห็นเลยได้เลยนะครับ
สวยมาก โอ้ สวยมากเลยอ่ะ ของวัดนอกนะครับ อุ้ยแบบ สุดยอดเลยอ่ะ ละเอียด โอ้สวยมาก โอ้ อุ้ยละเอียดมากทุกคน อันนี้ของประเภท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามพี่เขาหน่อย <laughs> คือประเภทกอประเภทขอนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยเนี่ยแบบ
ครับเชิญทานเครื่องดื่มชูกำลังที่ผสม
ขนาด ขนาดชุดชุดก็ยังละเอียดมากเลยอันนี้คือละเอียดมากเลย แต่ทุกคนได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คาเฟอีน
ตอนนี้เพราะว่าข้างนอกเสียงดังมาก
อาซูล่านะครับ
เราพยายามที่จะแบบพูดดังแล้วนะ อันนี้ก็จะมีต้นเทียนอยู่ตรงกลางนะครับสามต้นนะครับ
ที่อร่อยอร่อยชูกำลังและพร้อมด้วย
มีต้นเทียนด้วย
เครื่องดื่มแจกเครื่องดื่มชูกำลัง
นี่ตรงนี้ของวัดนอกนะครับเขาก็จะมีแบบว่ามา
แก่ทุกท่านอาซูล่า จำไว้ว่าอาซูล่าวันนี้
พร้อมมาเตรียมพร้อมแล้วก็
อามิโกะเดินทางมาเองมาแจกเองเลยนะครับพนักงานแสนสวยทั้งหนุ่มหล่อสาวสวย่ได้มาบริการเครื่องดื่ม
มา ปะมา ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี คือทำแบบว่า ทำมาเป็นชุดเยอะเยอะแยะเริ่มมากมายเลยนะอันนี้ก็คือ
นะครับอาซูล่าให้ท่านได้ทานกันเพื่อชูกำลัง
ถ้าแบบละลายหรือว่าหักเนี่ยก็สามารถที่จะปรับปะ
นะครับ เดี๋ยวนอกจากนั้นท่านติดใจเดี๋ยวจะรับไปจำหน่ายติดต่อได้เลยนะครับ
ต่างๆได้เลยนะครับ สวยมากทุกคนเขาก็จะทำเป็นพิมพ์มาแล้ว แล้วก็เอามาแบบ
ทางยาสีฟันดอกบัวคู่ฟันสะอาดปากสะอาดนะครับ
ประทับประทับประทับทับอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีแบบว่าตะปูเนี่ยเห็นไหมส่วนมากมันจะเป็นตะปูเข็มอะตะปูเข็มเล็กๆเวลาที่เราทำลอยกระทงอะก็จะมีแบบนี้เหมือนกันเออเออเออมันมาก
ยาสีฟันที่ ผสมเกลือไอโอดีนนะครับอย่างดีเลย
โอ้นี่เลย อันนี้คือให้ดูเป็นแบบคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีแบบว่ารถของแต่ละ
เป็นเกลือ เกลือชนิดนี้เกลือดีที่สุดเลยเกลือไอโอดีนนี่ดีที่สุดเลยนะครับเป็นเกลือที่ดีที่สุดเป็นเกลือของพระเทพนะเกลือไอโอดีนเนี่ยแต่คิดว่าผสมเกลือแล้วก็ดีแล้วนะครับ
อำเภอเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งแต่ละอำเภอเขาก็จะเข้ามาแบบ ไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้กำลังมีการซ่อมแซมอยู่เนาะเพราะว่าอากาศร้อนมันอาจจะละลาย
ที่ทุกท่านไม่
โอ้ สวยมาก
มีโอกาสได้ไปดื่มเครื่องดื่มอาซูล่าและ
นี่คือแบบว่าพาเดินดูตอนกลางวันก่อนนะเดี๋ยวแบบมันจะมีตอนกลางคืนอีกนะ
ยาสีฟันดอกบัวคู่ นะครับที่บริเวณ รถ
ตรงนี้เป็นเทียนของวัดนอกโชคชัยนะครับ ส่วนมากคืออำเภอโชคชัยจะมีวัดส่งมาเยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็เนี่ยอันนี้คือเป็นด้านหน้าสวยมาก พญานาคดูพญานาคแบบละเอียดมากทุกคน เนี่ยเป็นนะเป็นเกล็ดแบบเป็นชิ้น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 แบบ ดูใกล้ๆคือละเอียดมากนะครับ มีปีก โอ้ นี่ด้านนี้คือพญานาคพญานาคใหญ่พญานาคเล็กอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ สวยมาก อ่า ให้ดูบรรยากาศแบบ อันนี้คือของวัดนอกนะครับ สวยมากอะ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเพลงดังมาก เพลงดังมาก ยังไงยังไง เทียน อ่ะประมาณนี้นะครับของวัดนอกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณหน้าร้านย่าโมนะครับย่าโมโคราชสาธุ ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา เออมีแบบว่าหลายเพลงนะสองมือกราบลง แทบตรงเนื้ออาแทบบาทยาโมสาธุยาโม ไปแล้วนะ เดี๋ยวมายาโม เดี๋ยวมาวันหลัง ไม่ใช่วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวมาตอนค่ำเดี๋ยวตอนค่ำเราค่อยเจอกันยาโม เพราะว่าร้อนมากตอนนี้ <laughs> นี่มา แล้วไม่ใช่เทียนแค่มีแค่ไม่กี่ต้นนะอ้อมนู่นฝั่งนู้นก็มีต้นเทียน ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวมา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวัดบึง วัดวัดบึงมะ วัดบึง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพามาเดินดูโอ้ยวัดบึงเขาจะเป็นแบบโทนเทียนเหลืองเนาะ เหลืองแบบเหลืองๆอ่ะ บางวัดก็จะเป็นแบบเทียนแบบว่าเทียนแบบอาจจะไม่เหลืองมาก
ครับทำบุญถวายพระป่าโพเงินโพทองหลวงพ่อใหญ่วัดนอก
อันนี้เป็นแบบเหลืองๆหน่อย โอ้ยอ๋อเขามี
พร้อมด้วย
ตรงจุดนั้นเขามีที่นั่งให้
ยาสีฟันดอกบัวคู่ผสมเกลือ
อ๋อเขาน่าจะแบบว่าเมื่อก่อนมันจะแบบว่าให้
จะไปถวายพระคุณเจ้าจำพรรษาวัดนอกยี่สิบสองรูปนะครับ
เดินแบบนั่งดูได้อันนี้ของวัดบึงนะครับ วัดบึงหรือวัดบิง วัดบึง
ก็ให้ทางทีมงานได้จัดถวายพระทั้ง
วัดบิง วัดบิงปะ อุ้ยสวยมาก
ยี่สิบสองรูปนะครับมีพระที่อยู่จำพรรษาวัดนอกโชคชัย
เหลืองเหลืองสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆว่าแบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ
ยี่สิบสามรูปนะครับได้นำ
โอ้
ยาสีฟันดอกบัวคู่ผสมเกลือไปถวายพระคุณท่านนะครับ
สวยมากอันนี้คือ โทษครับ วัดบิงใช่ไหมหรือ
ก็ขอพัฒนาบุญกับทีมงานด้วยนะครับ
วัดบิง อ๋อครับ อ๋อเขาคือวัดบิงไงไม่ใช่วัดบึงนะทุกคนวัดบึงอะมันอยู่ตรง
พร้อมเครื่องดื่มชูกำลัง อาโคล่าด้วยนะครับ
ใกล้ๆตรงนี้อันนี้คือวัดบิง วัดบิงของโชคชัยนะครับทุกคน อ่า สวยมาก อุ้ยนี่ อุ้ย
เดี๋ยวคณะกรรมการมารับ
อ๋อ อันนี้พญาครุฑ
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่มา
พญาครุฑยุดนาคก็คือเหมือนแบบว่ากำลังกำลังแบบจับนาคอยู่
มารับยาสีฟันดอกบัวคู่ไว้ถวายพระมาตรงนี้เลยครับมาตรงหลวงพ่อใหญ่นี้เลย
มือด้านนู้นก็คือจับนาคเท้าก็คือแบบเหยียบตรงหัวนาคอยู่
ครับมารับตรงหลวงพ่อใหญ่จะได้ถ่ายรูปขึ้นหาหลวงพ่อใหญ่วัดนอกศักดิ์สิทธิ์
สวยมาก อันนี้ก็ ของวัดบิงนะครับ
ครับเรามีโอกาสได้ไปถวาย
วัดบิงโชคชัยจังหวัด NakhonRatchasima ประเภทกอ
พระคุณเจ้าทั้งยี่สิบสามรูปที่
นี่ประมาณนี้
ยี่สิบสองรูปที่อยู่จำพรรษาณวัดนอกโชคชัยนะครับ
สวยมาก วัดบิง วัดบิง แล้วก็
เชิญทำบุญพระป่าโพเงินโพทอง
เราก็พยายาม จะเก็บรวบรวม เอ่อ
ใส่บาตร
บรรยากาศให้ดูเยอะๆนะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะของวัดบิง
สามเณรเอ็กคิวสั่งของวัดนอกเอามาสี่บาท
นี่วัดบิงอำเภอโชคชัยประเภทกอนะครับ
แค่นั้นเองไม่ได้มาก
อุ้ยมีแบบสีขาวด้วยอะ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอมาก
เทียนขาว
ขอแค่สี่บาท เท่านั้นเองปีหนึ่ง
ดูความละเอียดของเขาเนี่ยก็คือแบบว่าเห็นไหมมันจะเป็นแบบ
ป่านนี้ประมาณสาม
เป็นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเรียงซ้อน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 กันแบบว่าสวยมาก นี่ของวัดบิงไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ อ่าไปดูด้านนี้ นี่โอ้ หงส์เหรอ สวยงาม โอ้ นี่เลยนะครับ วัดบิงวัดบิง ก็ พาเดินดูบรรยากาศ สวยงาม วัดบิงจังหวัด <laughs> วัดบิงจังหวัด <laughs> วัดบิงโชคชัยนะฮะวัดบิงโชคชัย NakhonRatchasima นี่เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่วัดบิงนะเราได้ไปสอบถามกับพี่ปี้ที่เขาดูแลเทียนมาแล้วนะครับว่าประเภทกประเภทขอมันต่างกันยังไงนี่ก็คือได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วประเภทกอันนี้จะยาวประมาณสิบแปดเมตรนะครับเนี่ยก็คือ มันจะอยู่มันจะแตกต่างกันเรื่องของความยาวนะครับถ้าประเภทกเนี่ยจะยาวประมาณสิบแปดเมตรเนี่ยยาวไปถึงนู้นเลยสิบแปดเมตรนะครับแล้วก็จะมีเทียนด้านบนเนี่ยอาจจะมีอยู่สามต้นก็คืออาจจะเป็นแบบต้นใหญ่เนี่ยสามต้นไปเลยนะแต่ว่าถ้าประเภทขอประเภทขอเขาจะเป็นแบบว่ายาวประมาณแปดถึงสิบเมตรนะครับแปดถึงสิบเมตร เอ่อแล้วก็เทียนเนี่ยอาจจะมีแบบต้นเดียวหรืออาจจะมีสามก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบต้นใหญ่หนึ่งต้นแล้วก็มีต้นเล็กอีกสองต้นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะแบบต่างกันเรื่องความความยาวนะประเภทกอคือเป็นประเภทที่แบบว่าอลังการสุดเพราะว่ายาวถึงสิบแปดเมตร เนี่ยประมาณนี้ที่แบบ สอบถามมาอันนี้คือวัดบิงเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเดินดูฝั่งทางนั้นกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายวัดที่เราจะต้องแบบไปดูนะคือตอนนี้เนี่ยเอ่อของจังหวัด NakhonRatchasima ก็จะมีแบบมากี่ต้นแล้วอ่ะกี่ <laughs> กี่วัดแล้วอ่ะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่สี่วัดแล้วนะครับตอนนี้สี่วัดตอนนี้คือเป็นช่วงบ่ายๆนะก็อาจจะยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไป เอ่อถ่ายแบบตามต่างๆแล้วก็ เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมาเที่ยวกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำค่ำมืดๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็ <laughs> มันยังไม่มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่ คือตอนนี้เขากำลังแบบเตรียมเทียนกันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีประกวดช่วงนี้นี่คือเพลงโคราชนะครับ เนี่ยถ้าใครบนยาโมก็มาแก้เพลงโคราชที่ตรงบริเวณด้านนี้ได้ เดี๋ยวเราลองไป เดินดูด้านนี้ อ่าด้านนี้ก็ อันนี้ฝั่งนี้น่าจะเป็นประเภทขอนะคิดว่านะ อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูกันก่อน นี่ เราก็จะอยู่ที่จังหวัด NakhonRatchasima ประมาณสองวันนะฮะ ประตูชุมพลใครมาลอดตรงนี้ก็จะได้แฟนคนโคราชเด้อ นี่อันนี้อ๋อมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล อืม นี่ อ๋อก็คือมีเทียนด้านบนอันนี้ก็คือเป็นโฟม มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวพามาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับ นี่เขาจะมีแบบว่าเทียนต้นเล็กๆมาร่วม บริเวณงานด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ สวยอยู่นะ เนี่ยเทียนบางวัดก็จะเป็นแบบสีอย่างนี้เนาะ อันนี้คือประเภทคอควาย วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารเนาะวัดพระนารายณ์เราก็ไปเที่ยวมาครั้งล่าสุด พาทุกคนไปเที่ยวอยู่อันนี้เป็นประเภทคอเอาคราวนี้ยากแล้วถามแต่ประเภทกอกับประเภทขอ ลืมถามประเภทคอควาย <laughs> คือยังไงอะเราไม่ได้ถามประเภทคอควายมาแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับก็มีแบบต้นเทียนแล้วก็มีไดโนเสาร์ อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือเป็นบรรยากาศแบบบริเวณงานคือกลางคืนเดี๋ยวเขาก็จะมีงานแล้วก็มีโซนของกินอยู่ฝั่งด้านนั้น มีทีวีมาทำข่าวด้วยรายการข่าวมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอแบบว่า ไปเดินดูบรรยากาศของกินเผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาใหม่นะครับ <laughs> ก็จะมีแบบว่าเวอร์เวอร์กลางวันแล้วก็เวอร์กลางคืนนะ เพราะว่าบรรยากาศมันจะต่างกันเราต้องมาดูตอนที่เขาแบบประดับไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ของจังหวัด NakhonRatchasima จังหวัด NakhonRatchasima วิทุเรียน นี่เขากรงเขาเกรียบน้ำปั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยอยากกินอะไรก็มา <laughs> เมื่อยอยู่นะ สบายกระเป๋าโอ้ตอนนี้คือตอนนี้มันเดินไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะว่ามันร้อนแดดยังร้อนอยู่เราต้องแบบมาช่วงประมาณสักเย็นๆนะเดี๋ยวเรามา เดินแบบหาของกินแล้วก็มาอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งไปหาแบบ ร้านอะไรไปนั่งพักผ่อนดีกว่าทุกคนมันร้อนเกินตอนนี้มันก็ เป็นช่วงบ่าย ไป อยู่ตรงตลาดแม่กิมเฮงเนี่ยวัด ไม่แน่ใจว่าแบบ มาครบกันหรือยังนะ อ๋อ สวยๆคือคุยกับพี่ที่ดูแลเทียนเขาบอกว่า เทียนเล่มเนื้อเทียนต้นหนึ่งหรือว่าคันหนึ่งรถหนึ่งคันเนี่ย ใช้งบเป็นล้านบาทเลยนะทุกคนไม่ใช่ราคาถูกนะเป็นล้านบาทเลยนะในการที่จะแบบมีเทียนมีอันนู้นอันนี้แบบหลายอย่างนะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ่อทำเทียนขึ้นมาแบบ
เดี๋ยวเวลาต้องขบวนเสร็จแล้วเอาป้าย
นิดๆหน่อยๆคือมัน มีหลายภาคส่วนในการที่มาช่วยกันทำอะไรเงี้ยนะ
ช่างที่แกะสลักลวดลายเทียนเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมได้
แล้วก็ <laughs> ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าคุ้ม
ตั้งที่บริเวณเสาไฟระฆังทอง
ในแบบโอ้โหมาถึง ได้รางวัลแบบ
ตอนนี้จะด่วนเอาไปตั้งเพราะว่าต้องโชว์ทองก่อนเพราะลูกค้ามากมายเข้าไปดูของ
เยอะแยะมากมายอะไรไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาก็มาก็มาร่วมงานด้วยใจเนาะ
กล่องด้วยอะไรด้วยให้สวยงามนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเวลาทำผิดแล้วก็มาตั้งที่บริเวณ
ด้วยเอ่อการเป็นพุทธศาสนิกชนอะไรเงี้ย ก็แบบ ถือว่า คือบางทีแบบว่าได้รับงบประมาณจากการบริจาคบ้างได้อะไรเงี้ยบ้างนะฮะ
ท่านผู้ชมก็จะชมได้สะดวกชมขบวนเทียน ก็จะได้สวยงามมาทานยา
ก็ ประมาณนี้นะครับ
เครื่องดื่มชูกำลังก็ไม่เหลือ
ไป โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าวัดเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สวยงามสวยงาม ก็คือเหมือนแบบมีการเอ่อ ประดับตกแต่งอุ้ยสวยมากเลยตรงนี้นะ วัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของ เอ่อ อำเภออำเภอโชคชัยอะมาเยอะ โอ้สวยงาม ไป ก็อาจจะพาดูประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับช่วงกลางวันเดี๋ยวตอนเย็นๆเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็วัดนอกวัดนอกกับประเภทกอเหมือนกัน ไปหานั่งพักผ่อนกันดีกว่าเนาะ บรรยากาศแบบว่า คนเริ่มทยอยมาขนาดแบบตอนกลางวันนะแดดร้อนๆเนี่ยคนก็ยังทยอยมาโอ้เพลงแบบว่าเพลงโคราชนะกรู <laughs> เพลงโคราช เพลงโคราชนะกรู <laughs> ไป นี่นี่เดี๋ยวพักเดี๋ยวแวะแถวๆนี้แหละแล้วก็ อีก ตอนนี้บ่ายสามอ่ะทุกคนเดี๋ยวแบบสักสี่โมงเย็นค่อยไปเช็คอินที่พักแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ